เอาละครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม จอมโจรสองศูนย์สองศูนย์ผู้จะทำมายากลในการปลูกพืช แบบฉลาดฉลาดนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ ก็เหมาะสำหรับการใช้นะครับ นะอันนี้คือรถคันเก่าครับ ท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นการใหม่ก็ผิดนะครับคันเก่านะครับ อันนี้คือรถใหม่สายใยกว่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเก่าครับ และจะเพิ่มเติมทำไมก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งช่องจอโจสองศูนย์สองศูนย์ในวันนี้จอโจสองศูนย์สองศูนย์ก็จะมาสอนวิธีการปลูกพืชนะครับ ว่า มาดูกันเลยครับ ช่องจอโจสองศูนย์สองศูนย์จะไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้นครับ ดูดิว่าขี่รถกี่ชั่วโมงวะ ช่องจอโจสองศูนย์สองศูนย์อาจจะมีความรู้ทั้งมากมายนะครับ รับรองว่าถ้าใครมาดูช่องจอโจสองศูนย์สองศูนย์รับรองว่า มันอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชก็ได้นะครับท่านผู้ชม สวนของผมอาจจะไกลนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะเราก็จะมาปลูกพืชกันนะครับ ที่สวนคนอื่นนะครับ วันนี้จะมาจะมาแสดงมายากลในการปลูกพืชนะครับ งงอะดิมันก็คือการปลูกพืชนั่นแหละ ช่องจอโจสองศูนย์สองศูนย์จะใส่หน้ากากหน่อยครับไม่อยากให้ทุกคนรู้ตัว ตัวของจอมโจสองศูนย์สองศูนย์นะครับ ถ้ารู้ตัวของจอมโจสองศูนย์สองศูนย์นี่ ลิขสิทธิ์ด่าคุณแน่นอนนะครับ ถ้าอยากไปนาเดี๋ยวผมค่อยพาไปนาทีหลังเนาะ ตอนนี้ช่องจอมโจรสองศูนย์สองศูนย์ก็ต้องพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ไปดูวิธีการปลูกสวนนะครับ จะปลูกยังไงบ้างก็กดไลค์เยอะๆด้วยนะครับ รถก็มานะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็ใช้ความเร็วประมาณนี้นะครับ ก็ กฎของช่องจอมโจรสองศูนย์สองศูนย์หกก็เดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับ ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ อาจจะนานนิดนึงนะครับท่านผู้ชม อ้าว โย่โย่ กฎของช่องจอมโจรสองศูนย์สองศูนย์ก็มีหลายกฎ แล้วก็มีตั้งสิบสามกฎ เดี๋ยวผมก็ไปแนะนำเอ้า เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการทำความสะอาดห้องครัวแบบสะอาดวิบวิบแน่นอนนะครับท่านผู้ชมอ้าว ใช้เวลาทั้งหมดสักประมาณห้านาทีสามสิบวินะครับ เร็วกว่ารถก็เท่ารถผมนั่นแหละ รถตอนที่ผมปั่นนั่นแหละ มา มาท่านผู้ชม one two three go ก็ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ เพราะทำไมขี้เกียจตัดต่อ มาถึงแล้ว นั่นนะครับ สวนเรา โย่โย่ มา เดี๋ยวขอสับเกียร์ก่อนนะครับ ไม่ โอเค โอเค ได้แล้ว มา ก่อนอื่นเราต้องไปดูจากอุปกรณ์ด้วยนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเราจะเอาเข้าไปให้ไก่นะครับ แล้วก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ ก็ขอโทษไปนะครับ ขอโทษ มา ไปรู้จักอุปกรณ์วัตถุดิบกันนะครับ อย่างแรกคือต้นไม้นะครับ ต้นกล้าต้นอะไรก็ได้นะครับ ตามใจที่ปรารถนานะครับ ปรารถนาต้นอะไรก็ทำเถอะเนาะ ก็ไก่บ้านผมนะครับ นะครับ